สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ tns Auto Service กระทุ่มแบนนะครับ จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับกับการรีวิวของทางอู่นะครับ วันนี้ทางอู่ก็จะมีทีเด็ดมานำเสนอให้กับลูกค้าที่รักรถและชอบการแต่งรถนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ที่เดียวจบครบวงจรต้องที่เดียวเลยครับ tns กระทุ่มแบนนะครับ ชื่อนี้การันตีเลยครับออกมาดีแน่นอนนะครับ ก็คือวันนี้เราจะพามาชมกับ รถ หนึ่งจุดเก้า นะครับที่เป็นตัวเตี้ยนะครับ และมีเป็นตัวธรรมดานะครับที่มีอยากมีการปรับเปลี่ยนแปลงหน้าแล้วก็แปลงท้ายแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับทุกๆอย่างออกมาที่เดียวจบเลยนะครับให้ออกมาสวยงามและเป็นโฉมใหม่นะครับผมวันนี้เราจะพาไปชมกันนะครับว่าความสวยงามและความลงตัวเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับจะถูกใจใครบ้างและถูกใจเพื่อนๆคนไหนบ้างนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่ก็ติดตามได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับในส่วนงานนะครับในส่วนงานวันนี้ก็คือที่เราอยากจะแนะนำเพื่อนๆเรื่องหลักๆนะครับก็คือจะเป็นการแปลงนะครับของตัวการแปลงของตัว Mu-X ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เป็นกระแสในตอนนี้นะครับที่วัยรุ่นนิยมมากนะครับผม นี่เลยนะครับด้านหน้านะครับผลงานของทางอู่นะครับสวยขนาดไหนแล้วก็เรียบร้อยขนาดไหนรายละเอียด จะเป๊ะขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ด้านหน้านี้มีการแปลงนะครับก็คือกันชน บังโคลนหน้าแล้วก็ฝากระโปรงและไฟตัวนี้ได้มีการจัดแปลงขึ้นมานะครับทำตำแหน่งยึดนะครับทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ สันนะครับแล้วก็ตามพวกตัวกันชนและบังโคลนนะครับความสนิทเข้ารูปนะครับทุกๆอย่างตัวนี้จะค่อนข้างเป๊ะและค่อนข้างเนียนมากนะครับเนื่องจากการแปลงของทางอู่เนี่ยจะเน้นทำเหมือน standard เป็นหลักนะครับเพื่อที่จะให้งานออกมาเนี่ยก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะครับ ในส่วนการแปลงนะตำแหน่งยึดทุกๆอย่างด้านในเนี่ยก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งเดิมของกับตัวรถนะครับที่มีการทำมาจากโรงงานนะครับผม ด้านในกันชนพวกนี้จะมีตัวยึดบล็อกนะครับที่เป็นของตัว Mu-X นะครับเราได้มีการเบิกอุปกรณ์ทุกอย่างมาเลยนะครับเพื่อที่จะทำตำแหน่งแล้วก็อุปกรณ์ให้มันมาตรฐานนะครับด้านในจะมีโครงยึดตัวกันชนหน้าทุกๆอย่างคือของ standard เหมือนของรถเดิมเลยครับผม ความสวยงามและความลงตัวเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูรายละเอียดจาก ตัวชิ้นงานได้เลยนะครับว่าความเข้ารูปความสนิท ตรงไหนที่ดูแล้วมันไม่โอเคหรือว่าตรงไหนที่มันดูแล้วมีข้อติเพื่อนๆก็สามารถที่จะบอกกับทางเราได้นะครับ ในส่วนฝาเนี่ยก็จะเป็นงานคาร์บอนนะครับของทาง tns เลยนะครับผม tns คาร์บอนก็จะมีตัวฝานะครับที่เป็นลาย เอฟ วัน นะครับตัวห้าช่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวของงานทางอู่นะครับก็คือสวยงามแล้วก็เข้ารูปแน่นอนนะครับกระดองด้านในก็จะเต็มเลยนะครับผม ในส่วนงานสีอันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่างานสีของทางอู่เนี่ยทุกๆอย่างและการลงตัวของทางอู่จะใช้ของคุณภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแลกเกอร์นะครับผมแล้วก็เป็นพวกทินเนอร์หรือว่าพวกอะไรก็แล้วแต่จะเป็นของนกแก้วทั้งหมดนะครับเพื่อความเงางามและความฉ่ำของตัวเนื้อสีและคุณภาพในการใช้ระยะยาวเนี่ยคือสีจะค่อนข้างทนนะครับและมีคุณภาพดีนะครับถ้าเราใช้เกรดที่เป็นเกรดที่ดีนะครับ สันตัว บอดี้รถนะครับเพื่อนๆดูนะครับตำแหน่งนะครับกับตัวบังโคลนจะค่อนข้างเป๊ะนะครับเหมือนรถเดิมๆนะครับจะไม่ได้มีการบิดเบี้ยวหรือผิดเพี้ยนใดๆนะครับเนื่องจากทีมงานเราก็เป็นมืออาชีพนะครับทำงานมานานนะครับก็คือมีการแปลงมาค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ต้องต้องดูให้ดีนะครับเพื่อความสวยงามและลงตัวด้วยนะครับ ครับสีด้านในก็จะมีการพ่นนะครับถอดพ่นทุกชิ้นนะครับของทางเราก็จะได้มีการถอดชุดประตูนะครับแล้วก็ยกกระบะออกนะครับตามวงกบด้านในสีก็จะเป็นเหมือนรถใหม่เลยนะครับความสวยงามและลงตัวพวกตรงนี้ ครับได้นะครับเพื่อนๆลองชมดูนะครับรายละเอียดเราเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ทุกๆอย่างเราถอดพ่นนะครับเพื่อความละเอียดของชิ้นงานนะครับ ด้านในวงกบประตูทุกๆอย่างจะค่อนข้างสวยนะครับ ดูเหมือนสีรถใหม่เลย แล้วก็ตัวโป่งนะครับกับตัวชุดประตูแล้วก็บังโคลนเนี่ยเราจะได้มีการวางสันที่ค่อนข้างเข้ากับตัวเดิมนะครับ ก็คือให้เป็นตัวเดิมเป็นหลักนะครับเราจะไม่ได้อิงถึงทำเหมือนตัวใหม่เราจะทำตัวชุดบอดี้นะครับเข้าหากับตัวหัวเก๋งนะครับที่เป็นคงเดิมอยู่นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือว่าเป็นบังโคลนเนี่ยเราจะทำให้รับกันนะครับเพื่อที่จะให้ออกมาเนี่ยเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับไม่ไม่ต้องไปอิงคือกับตัวรถใหม่โดยทั้งหมดนะครับผม การเย็บเม็ดอาร์คแล้วก็การวางแผงกระบะใหม่นะครับชิ้นงานเราก็จะเบิกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายหรือว่าเป็นแผงกระบะนะครับพวกนี้เราชิ้นงานพวกนี้เราเบิกหมดนะครับเป็นของใหม่นะครับการเย็บเม็ดอาร์คนี่เราจะวางเหมือนตำแหน่งเดิมของทางศูนย์บริการเลยนะครับเพื่อที่ใช้งานออกมาเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดนะครับ ฝาปิดท้ายนี่ก็จะเป็นตัว สองพันยี่สิบ เลยนะครับ พร้อมมือเปิดโครเมียมที่ดูสวยงามและหรูหรานะครับ ตัวนี้ก็จะได้มีการจัดสรรกับทางอู่นะครับ คือวางตำแหน่งนะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดใช้งานได้มาตรฐานปกตินะครับ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ทุกๆอย่างจะเหมือน standard เลยนะครับผม ตำแหน่งยึดนะครับ พวกหูยึดพวกนี้เบิกใหม่หมดนะครับ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็คือเข้ากับตัวรถนะครับ ที่เรามีการแปลงนะครับ พวกขายึด แล้วก็ตัวตำแหน่งยึดไฟท้ายนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ก็คือสันนะครับ ทุกๆอย่างเนี่ยจะค่อนข้างตรงเป๊ะเหมือน standard เลยนะครับ การวางแผงกระบะที่เป็นตัวแท้เนี่ยกับไฟใหม่นะครับ ที่เราเบิกมาเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้าง balance เหมือนของ standard ติดรถเลยนะครับผม ใช่ ปิดเปิดใช้งานได้นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ สันมุมทุกๆอย่างนะครับ ก็คือจะเข้ารูปนะครับ เป๊ะสนิทนะครับ ก็ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับของคันนี้นะครับ คันนี้จะมีการแปลงเกี่ยวกับ body ทั้งหมดนะครับ ที่เป็น ด้านหน้าและด้านท้าย แล้วก็มีการเปลี่ยนสีแล้วก็งานคาร์บอนนะครับ ชุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับ ก็คือติดต่อเข้ามาได้กับทางเพจ tns Auto Service กระทุ่มแบนนะครับ เพจหลักนะครับ ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะครับ คอยบอกข้อมูลข่าวสารนะครับ หรือเรื่องแจ้งราคงราคานะครับ ก็คือรายละเอียดต่างๆ เราสามารถทำให้ลูกค้าได้นะครับถ้าเพื่อนๆดูและชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเราด้วยนะครับ และฝากติดตามผลงานของทาง tns Auto Service กระทุ่มแบนนะครับ ที่เดียวจบครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแปลงเรื่องสีนะครับ เรื่องห้องเครื่องหรือช่วงล่างทุกๆอย่างนะครับ ที่ปรับแต่งจบที่นี่ที่เดียวแน่นอนครับ วันนี้เราก็จะฝากไว้ประมาณนี้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเราด้วยนะครับ เราจะทำผลงานดีๆออกมาให้นำเสนอเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ